ก็มาอยู่กับคนหล่อนะทุกคนนะ ทำไมถึงทาปากแดงอย่างนี้นะทุกคนนะก็ ไม่ใช่อะไรผมเป็นแผลในปากนะผมก็เลยเอาลิปสติกแม่มาทานะทุกคนนะ คนรู้ก็โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะบูม NEWXR นะทุกคนก็หลังจากกลับคลิปมา ก็ไม่ได้ถ่าย นานแล้วทุกคนก็ไม่รู้ว่าทุกคนจำได้หรือเปล่านะเวฟZคันนี้ ให้ดูรถคร่าวๆเลย
ขี่ว่ะ
ปวดขี้ไป
ไปขี่กลางป่า
ไปขี้กลางป่าไปขี้ก่อนไปโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามารีวิวเวฟZกันดีกว่านะหลังที่ว่าเราไปทริปกันนะ ก็ทริป เดี๋ยวทริปก็มีวันที่29นี้อีกนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะทุกคนนะ ก็ให้ดูดิ คือทุกคนเนี่ยผมได้ล้างรถใหม่นะผมก็เลยเพิ่งรู้ว่าไอ้นี่มันถอดได้ก็เลยถอดมาล้างดูเชี่ย โคตรใหม่อะทุกคน อันนี้ผมบอกเลยนะ 7-8 ปีแล้วอะทุกคน คือล้างมาเหมือนใหม่อะทุกคนนะ ดูดิ ผมถอดข้างในมาล้างนะมันมีน็อตขันด้านในหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูด้วยแหละคือ ถ้าเว็บร้อยอ่ะถ้าใคร รู้จัก ถอดมานะก็น่าจะรู้แหละทุกคนนะ ตะกล้องไม่รู้หายไปไหนทุกคน เฮ้ย เอ้าเอ็งมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ขี้
ปวดขี้เหรอขี้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอ้ดิทุกคนจำได้ไหมก็ผมก็มากับเด็กปั้นผมนะน้องบุญเหลือนะไอ้น้องบุญเหลือมานี่ดิ น้องบุญเหลือ โอ้ คือเกินคักเนาะเนี่ย โอ้คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเราจะมาให้ น้องบุญเหลือขี่คันนี้นะเจ้า เวฟZคันนี้นะ คือผมก็ได้มากับ เอาคันแดงมาด้วยนะทุกคน ก็เป็นรถใช้งานนะก็ไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากก็สภาพโคตรกลาง ก็แข่งกันได้นะผมเผลอๆคันนี้แดกอ่ะ <laughs> ก็เป็นรถใช้งานอ่ะแดกคันแต่งอ่ะทุกคนคันนี้ก็เคลือบเงามาเต็มที่เลยจากนั้นไม่ได้ ล้างด้วยซ้ำนะปีกว่าๆแล้วเดี๋ยวเราจะให้ขี่กันเลยเนาะ คือมันต่างกันที่ว่ามีคลัตช์กับไม่มีคลัตช์นะ จัดเลยละเลงเลยเอา เย็ดว่ะทรงโคตรเท่ว่ะ คือแบบ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวลองเร่งดูรอบมันก่อน ลองเร่งดูรอบมันก่อนนะ เร่งไว้ ค้างไอ้เหี้ย ขอเร่งดูรอบก่อน ค่อยๆสตาร์ทมันมีจังหวะมันอยู่ ไม่ต้องบิดอย่างนั้นไม่ต้องบิดอย่างนั้นมันติดอยู่แล้ว บิดเบาๆก็พอแล้วโอ้โหกว่าจะรอด กำคลัตช์ออนสุดเลย แล้วก็ใส่เกียร์ แล้วก็เร่งค่อยๆเร่งเด้ออย่าเพิ่งปล่อยเด้อ เร่งดูก่อน อย่ามือแข็งดิค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยคราวนี้ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ มีเบรกนะเบรกขาเบรกได้นะ เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาเลย เลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมา เฮ้ยจะขี่ไปไหนดูรถด้วย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นั่นน่ะ โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วทุกคน เราก็ใส่ไปเรื่อยๆถ้ามันจะดับก็ถอนเผื่อจะรอดหรือเปล่านะเพิ่งเคยได้ขี่รถคลัตช์นะทุกคนโอเคทุกคนก็น้องบุญเหลือก็ขี่ได้นะทุกคนนะดูหน้ามัน นี่ มี FC ด้วยเอ้ยถ้ามันอย่างเงี้ยเราก็ใส่เกียร์ไปได้ใส่เกียร์ไปอีก ถ้ามันไปอย่างเงี้ยให้ถอนเกียร์ ถอนเกียร์ถอนเกียร์ อย่าถอนสุดนะอย่าถอนไปเกียร์ว่างนะ แล้วค่อยๆเลี้ยว อ้าว
ข้างหลังมีไหม
ไม่มีรถไม่มีรถมีเด็กกระโปรง นั่นแหละคือเวลาจะต่อเกียร์ ต้องเร่งไปอีกนะยิ่งเกียร์สูงๆยิ่งเร่งโอเคทุกคนคราวนี้น้องบุญเหลือกำลังจะจอดรถนะ ใส่ถอนไปด้านหลังถอนเกียร์ด้านหลัง กำคลัตช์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  ถามว่าขี่ได้ไหมก็ เดี๋ยวก่อน แม่งจะล่อรถกูล้มแล้วนะเนี่ย นั่นแหละโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะ สำหรับน้องบุญเหลือก็ยังขี่รถยังไม่เป็นนะสำหรับรถคลัตช์มือนะทุกคน ก็ยังขี่รถไม่เป็นนะ ยังไม่ชำนาญนะแต่ก็ขี่ได้ถึงขนาดนี้ก็โอเคนะทุกคน